หน้าจอ ROV ฉันยังเหมือนเดิมถึงเป็นเช่นนี้ เอาเลยครับ สวัสดีทุกผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผมนะ Dark sided master นะครับแล้วมาอยู่ในเกม ROV อีกแล้วเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาเล่น ROV รีวิว skin ของอาซึนะของบัตเตอร์ฟลายนะครับ ซึ่งผมไม่พอใจบ้าง ผมไม่พอใจที่ผมมี skin คิริโตะแล้ว แต่ มันเหมือนมันย้อมแมวมาอีกทีนึง ให้มันสวยขึ้นแล้วมีเอฟเฟกต์ ให้ตายเถอะ นี่มันเกินไป แล้วคุณก็เอามากวางขาย ด้วย skin หล่อเท่นี้ คุณทำให้ผม รู้สึก มันเหี้ยอะไรเนี่ย ผมขอถ้าคุณอยากให้ผมรีวิว อยากให้ผมมาลุ้นคิริโตะ ผมขอ ให้ถึง 25 Subscribe แล้วก็ขอให้ถึง 100 วิวขึ้นไปนะครับ แล้วก็กดไลค์ให้มากกว่า 15 ไลค์นะครับ ผมขอแค่นี้ ผมจะมาลุ้นคิริโตะเลยนะครับผม จะมาลุ้นคิริโตะเลย ซึ่งผมจะมาเสียตังค์ให้ทุกคนดู แต่ถ้ามันไม่ถึงก็ ไม่ได้นะครับ และ ครั้งก่อนนี้ผมรู้สึกว่าผมมือทองใช่ครับ ผมได้ไปกดลองเล่นดูนะครับ ครั้งหนึ่ง <laughs> แต่ผมก็ได้นะครับ โอเคก็ได้มาชั้นหนึ่งนะครับ เหลือชั้นที่2 3 4 5 6นะครับ ทีนี้ครับ ผมจะ เอาให้ดูแหละ แต่คือทุกคนต้องกดให้ถึงนะครับ กดให้ถึงไอตามที่ผมกำหนดไว้นะ ผมจะลุ้นคิริโตะนะครับผม ซึ่งวันนี้ครับเราจะมารีวิวบัตเตอร์ฟลายนะครับ ในโหมด rank Con นะครับ ตอนนี้เหลือประมาณสัก 9 ดาวนะครับ เราจะไปดาวที่ 10 นะครับผม เราจะไปดาวที่ 10 พร้อมกันนะครับ ด้วยการรีวิว skin ของบัตเตอร์ฟลายเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ฉันลืมเปลี่ยน item โอเคครับ จะเป็นรีวิว skin ของบัตเตอร์ฟลายเป็นอาซึนะที่เขาให้เช่ามานะ แต่ก็ยังดีนะ ผมจะมารีวิว skin ด้วยไง โอเคครับ เป็นอา skin อาซึนะนะครับ แต่ว่า ครั้งนี้จะไม่เหมือนกันครับ เพราะว่าเราจะเล่น บัตเตอร์ฟลายสาย cri ใช่ครับ ทุกคนฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับ เป็นบัตเตอร์ฟลายสาย cri นะครับผม ซึ่งผมอยากจะลองเล่นดู ถ้ามันติด cri ไง แล้วมันแบบเล่นสาย cri แล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ โอเคบัตเตอร์ฟลายสาย cri นะครับ แน่นอนนะบัตเตอร์ฟลายสาย cri นะครับ และ ผมจะออกประมาณนี้ และเอา นี่นะครับ แล้วก็เป็นดาบแดงชิ้นสุดท้ายนะครับ บัตเตอร์ฟลายสาย critical นะครับผมจัดหยาดเลยนะ ผมจะเล่นบัตเตอร์ฟลายสาย cri และ rune ผมจะเอาเป็น ผมอาจจะไม่รู้จักชื่อทุกอันนะ ผมไม่งโง่โง่กิจ เป็น rune อาร์ตแลนด์นะ rune อาร์ตแลนด์ก็มันจะเป็นแบบพวกติด cri นะครับเป็น <laughs> สปิริต red แล้วก็เป็นของ dragon นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ แน่นอนครับ ผมก็จะไปเล่นกันเลยนะครับ เป็น skin บัตเตอร์ฟลายนะครับ ในตำแหน่งฟาร์มนะครับ เราจะมาเล่นบัตเตอร์ฟลายกันเถอะครับ เราเจออเล็กเตอร์เดอะโจ๊กเกอร์โอเมน โอมาโอมโอเมก้าสลิมนะครับ มีแต่ตัวแบบ stun จับ stun แล้วก็จับ แล้วก็ stun เดอะโจ๊กเกอร์อะไร มึงกด skill 2มึงหนีกูอะไรเงี้ยเหรอ กดแบบ skill 3โอ้โห มีแต่ตัวที่ผมแบบไหลยากที่หายเป็นเกมที่ไหลยากมากครับ แต่ผมต้องช่วงชิง buff มาก่อนไง เพราะว่าตอนนี้กำลังคิดนะครับ เดี๋ยวเราจะไม่ได้เล่นเอานะครับ โอเคครับ กูหลุด <laughs> เยี่ยมยุทธ ทันหลุด โอเคครับ จากที่ดูแล้วแม่งเล่นหลุดหลุด เล่นหลุดหลุด โอเคครับ เราเอาไปเนี่ยแหละครับรองเท้าฟ้านะครับ การซีซีอะ <laughs> มีแจกขวดกันแล้ว ฟันธรรมดา หุ้ย ธรรมดาก็ฟันสวยมากเลยครับ โอ้โห เอฟเฟกต์สุดยอด ติดขี้ ติดขี้ อุ้ย สุด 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 โอเคครับ ตอนนี้เรายังไม่ไปบวกกับเขา เราจะทำอะไรไม่ค่อยได้ โอเค ไปบวกเขาแล้ว เราอาจจะเดินช้า เราต้องเข้าทีหลังครับ โอเคครับ รอให้เขาเตรียมพร้อมก่อนครับ โอเคครับ ดูจากท่าทาง ได้ แต่เราไม่ได้คิวนะครับ โอเมน ทำไมครับ เล่นยังป้อม เล่นยังป้อม เล่นยังป้อมเลยเหรอ เล่นยังป้อม เอ้ย ผมโดน ผมโดน ผมโดนทุกคน โอเคครับ เราเก็บ stack ก่อน เยส โดดช็อตอย่างเท่ เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห มีคนชมแล้วอะ มีคนชมแล้วล่ะ มีคน ชมแล้ว จะเอายังไงล่ะ โอเคครับ reset โดดโดดโดด โดดอย่างบ้าคลั่ง โดดอย่างบ้าคลั่งโดดอย่างบ้าคลั่งโดดอย่างบ้าคลั่ง ผมโดนผมโดนผมโดน Triple kill หรือจะเอา หรือจะเอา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 ขี้ขี้ขี้นะขี้ตลอด เฮ้ยมันขี้โหดมากเลยทุกคน ขี้โหดมาก ขี้โหดมาก บัตเตอร์ฟลายใส่ขี้เมื่อกี้กระตุกด้วยนะผมก็ เล่นไม่ค่อยได้แหละกระตุกอะแต่เมื่อกี้บัตเตอร์ฟลายใส่ขี้สุดสุด สุดสุด สุดมากบัตเตอร์ฟลายใส่ขี้ครับ โอ้โหสุดมากครับ คือแบบโอ้โห ทุกคนเห็นไหมเมื่อกี้ ขี้ตลอดเลยอะ เป็นเชี่ยอะไรที่โคตรโหดเลยอะทุกคน บัตเตอร์ฟลายใส่ขี้น่ะบ้านอย่างเร็ว ขี้ โคตรของโคตรขี้ โอ้ใช้เวลาฟาร์มมังกรไม่นาน นี่มึงโคตรพ่อโคตรแม่ขี้ อัตรา critical เท่าไหร่แล้วผมขอดูก่อน อัตราการ critical 66% นะครับขนาดยัง 66% ยังโอ้โหเยอะมาก แม่งสุดสุดมากอะ โอเคครับไปต่อเลยครับไม่มีอลิสออกมาด้วยนะ บางคนอาจจะไม่รู้เรื่องนะบางคนอาจจะไม่ได้ดูนะครับ <laughs> แต่บางคนที่รู้เรื่องก็ว้าวมันเป็น skin ที่แบบ คุ้มค่านะคุ้มค่ารู้สึกแบบ โดด2ครั้งไปเลยนะครับเราเฟี้ยว พี่มันเฟี้ยวจัดมีปีกด้วย โอ้โห กระโดดก็เหมือนไม่เสียดาย โอเคครับโอ้โหโดนขนาดนี้ใหญ่รอดเลย รอเข้ารอเข้าครับรอเข้าครับ รอเข้าครับ เอาแล้วได้หนึ่ง ได้สอง เอาแล้วผมสามารถกดได้อันติได้2ครั้งนะครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยผมกระตุกอะไรวะ โอ้ฟอโอ้หลบได้ โอเคครับ โดดโดดอยากโดดจังเลยอะ โอ้โหสุดยอด ยอดเฮ้ย stack หนึ่ง stack หนึ่ง โอเคโอ้รีบใช้ไปผมคิดว่ามันไม่ตายไงแต่มันแรงมากเลยนะ อาสุนะมันแรงมากครับตอนนี้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โห ถ้าได้อย่างนั้นชอบเลย แคปเรามาเก็บ stack กับมังกรกันดีกว่า เฮ้ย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 นาย Hello my friend Hello my friend โอ้โห มาเยอะเนี่ย เฮ้ย ผมได้ก่อนแล้ว ผมได้ก่อนแล้ว อุ้ย ไม่ได้ว่ะ ผมไม่ได้ว่ะ โดนลุมสกรรม โอ้โห จับนาน นานเกินไป ไหล ไหล โอ้โห ไหลละพัน บุมบุมบุมโห ขี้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  โคตรขี้ ขี้กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เลยนะดูสปั๊บมีน่ารักวุฒินะแกลุกแม่งามดูสน้ำเอฟออกน้ำวุฒิแบบนั้นนะเฮ้ย
ビーター、いい呼び名だな、それ。レイジスパイク。行くぞ。更新するくらいなら。レイジスパイク。
An enemy has been defeated.
まだだ。スターバースト。行くぞ。
You have defeated an enemy.
レイジスパイク。俺が行く。抜ける。終わりだ。誰か。
Enemy onslaught. You have
進化なんだ。
defeated an enemy. Your tower has been destroyed. Your tower has been destroyed. You have defeated an enemy. An ally has been defeated. Double kill.
単なる幻想に過ぎない。
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
スターバースト。いい呼び名だな、それ。俺はキリト。剣士キリトだ。
Shawty gon' get that paper. Shawty jump like razor. Shawty got with the flavor. All of my checks and makeup. I've been trying not to go off the deep end. I don't think you wanna give me.